ครับขอกราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อลุงป้าอ้ายไส้อาวอาเออหมู่พวกน้องนุ่งก็แล้วแต่เนาะเออ มื้อนี้พ่อใหญ่หนวด คือฮอดพี่น้องป้องปายแห้งแห้งมื้อนี้นะโอ้ยคือฮอดหลายคือฮอดมาแตะดนนี่ละอืม แม่นจำปนกันยังคือฮอด เหลียวเห็นหน้าอยู่ในถ้วยป่นพุ่นล่ะพี่น้อง <laughs> นี่พี่น้องสิพามาเบิ่งพี่น้องมื้อนี้พ่อใหญ่หนวดไอ้ กำลังลงผักเนาะเออลงผักไว้แต่สิพาไปเบิ่งไอ้อัน คนประเทศอิสราเอลเขาเนาะเขาก็เฮ็ดงานคือกันกับบ้านกับเมืองเฮานี่ล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้เขาก็เฮ็ดงานคือกันสู้ตายคือกันกับเฮานี่ล่ะ แดดออกฝนตกเขาก็สู้คือกันนะพี่น้องเออเห็นบ่พี่น้องเออ โอ้ยเสียงเป็นจังไดเนาะอยากย้อนเสียงเนี่ยอันนี้พี่น้องนี่คนอิสรา สราเอลคือกันเนี่ยพี่ น้อง
Madame, madame,
เออ
madame.
<laughs> อีนี่เฮ็ด เราเฮ็ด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 งานอยู่นี่ล่ะพี่น้องเออเห็นบ่พี่น้องเรา เฮ็ดงานโอ้ยยังแดดอยู่เด้อพี่น้องนี่สามโมงปลาย อืม สามโมงปลายคือกันพี่น้องเอ
מי זה מדאם, מדאם?
อ
מדאם?
นี่ เออเห็นบ่พี่น้องโลกใบ เดียวกันแต่ว่าเว้าเว้าภาษาต่าง
איפה בבי, בבי, בבי?
กัน
בבי, בבי! איפה בבי?
เออนี่พี่น้องเออ เออเราก็เฮ็ดงานคือกันกับเฮานี่แหละ
תאילנד! קורונה, תאילנד, תאילנד, קורונה, קורונה.
ฮะ โอ้อาราเบ
הרבה?
เย่อาเบโคโคโคนา
כן?
เอ
מה אתה אומר?
อนี่พี่น้องเห็นบ่พี่น้องนี่
מי זה מדאם, מדאם?
มาดาม
כן, זה?
มาดามโลอันนี้โลมาดาม
אמרת יש לך בבי, בבי.
อาคัดเบบี้อาคัดเบบี้ เออนี่ครับพี่น้องเออ อืมเห็นบ่พี่น้องอืม เพิ่นก็เฮ็ดการเฮ็ดงานคือกันกับเฮาหั่นละอืม เพิ่นก็ได้ สู่ฟ้าสู่หมอกมานำกันคือเฮาโอ้ยขึ้นฮอดพี่น้องป้องไปหลายๆเด้อพี่น้องสุผู้สุคน อืม พอดีพ่อใหญ่หนวดกำลังสิเลิกงานหั่นล่ะเหลืออีกประมาณจักครึ่งชั่วโมงนี่ล่ะพ่อใหญ่หนวดก็เลิกงานแล้วอืม พ่อใหญ่หนวดก็เลยมา เตรียมของไว้เฮ็ดงานมื้ออื่นหั่นนะก็ไปคุยกับเฒ่าแก่มาละเมื่อกี้นี่นะโอ้ยนี่ล่ะ เห็นบ่เนี่ยพี่น้องเห็นบ่ อันนี้โทษเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ปุ๋ยพี่น้องนี่ปุ๋ยปุ๋ยไอ้ของบ้านเขานี่อย่างดีเลยนี่พี่น้องนี่ปุ๋ยนี่ เห็นบ่นี่พี่น้องคันแม่นใส่เข่าเฮานี่ว่าห้วยปีนึงสิบ่ได้เกี่ยวสามเทื่อพุ่นว่าพี่น้อง <laughs> เนาะพี่น้องเห็นบ่อืมเบิ่ง พ่อใหญ่หนวดเมื่อวานนี่พ่อใหญ่หนวดเอา ผักกาดดอกว่าซั่นว่าผักกาดดอกเนาะมาปลูกเมื่อวานนี่ หากก็ลงได้ วัง มื้อวานนี่ละพี่น้องเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่เออ อันนี้พ่อใหญ่หนวดก็สิใส่ปุ๋ยให้มันสักวัน เออบ่ให้ใส่หลายพี่น้องใส่หลายก็ มันสิเข้มตายก่อนเด้อืมจังซี่แหละพี่น้องอย่างดีพี่น้องปุ๋ยเขานี่ดีคัก เว้าซื่อๆว้ายซ้ำบักกล้วยนี่ สองสามมื้อนี่ห่วยพี่น้องเอ้ยบ่อยากเว้าหลายเลย อืม ได้ นั่นเอารถแล้วพี่น้อง บักกล้วยนี่ใหญ่ไว้ก็ย้อนว่าปุ๋ยเขานี่แหละพี่น้องเขาเลี้ยงปุ๋ยดีเด้พี่น้อง เลี้ยงปุ๋ยดีเออ พ่อใหญ่หนวดสิเฮ็ดหยังกินแลงบุมื้อนี้ก็ได้โอ้ยขึ้นฮอดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องป้องปายเอ้ย พ่อใหญ่หนวดบ่ค่อย ว่างปานใดว่างแต่ยามมื้อแลงอืม กำลังว่าสิเฮ็ดแนวกินแลงนี่ว่าซั่นว่าโทษเด้อพี่น้องเด้อ เออ นี่ละว่าสิเฮ็ดอัน มื้อแลงว่าสิต้มปลานิลพี่น้องมันต้มปลานิลมื้อแลงนี่ ว่าสิต้มปลานิลมากินนำกันเด้อพี่น้องเออ คือฮอดเสมอแล้วพี่น้องคือฮอดโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณขอบคุณแฟนแฟนที่ยังเหนียวแน่นเป็นแฟนหมอลำ ชื่อเสียงผมยังไม่ดังหากแฟนได้ฟังโปรดเป็นแรงใจ เอาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs>